สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Phasmophobia นะครับ ซึ่งเป็นเกมล่าท้าผีนะครับผมล่าท้าผีในปานที่เราไปเล่นเล่นกากไปเลยครับเมื่อเจอเกมนี้เข้าไป แต่เมื่อเกมผีมาเจอตี้นี้เกมผีจึงไม่เป็นเกมผีครับผมเย้
Navik BSKer ภูมิใจ
แล้วลุงหนึ่งเป็นพิธีกรเหรอ
ผมเป็นคุณกิตสีน้ำครับผม
กินสี
กิตตินะ
กิตสีโจตันนะ
กิจสีนะ
โอ้
ผมจะเป็นริวจิตหงุดเงี้ยว
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นผมขอเป็นอาจารย์แดงได้ป่าวะ
เออ
เอาคุณเป็นอาจารย์แดงเหรอ่ะได้ได้
ท่านผู้เจริญดีวะ
อ่ะเดี๋ยวคุณ
ท่านผู้เจริญ
คุณต้องเปิดรายการแบบคนอวดผีแหละ
ใครเป็นคนเปิด
อ้าวกิจสีน้ำสิต้องเป็นคนเปิด
เออกินสีน้ำดิ
อ้าวอะไร อ้าวเหรออ้าวเหรอ
เออ
เออคุณคุณกินสีน้ำ
คุณคุณหันมาทางผมด้วยผมเป็นพิธีกร
เออแค่ก็ต้องขอเชิญคุณริวจิตหงุดเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะได้เดินไป
อ่า แล้วเราจ่าชื่ออะไรวะ
ผม
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เรามากันที่ตอกเล้าหมู
เล่นเกมเดดบายได้ไงวะ
อย่าไปกวนเขาเขาเป็นพิธีกร
คุณจะมาบิดเบียนข้อบิดเบียน
จะไปขัดเขาสิ
บิดเบือน
บิดเบือน
เขาเป็นพิเขาเป็นพิธีกรให้เขาทำไป
คุณจะมาบิดเบือนข้อมูลผมดีวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เออ ทีมงานทีมงาน กลับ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 ครับทุกคนกลับครับ
อ้าว
กลับกลับ
อ้าว
กลับ
ยังไม่ทันได้ทำเลย
ครับทุกคน
ทำแล้วเหรอ
อย่าอย่า
มันมันอึดอัดมันอึดอัด
อ๋อ
เปิดก่อนเปิดก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หายใจไม่
อ่า
เออ
ออก
โอเค
ใช่ใช่ ว่าไงครับผมคุณกิตศรีนะครับวันนี้เรามาที่ไหนฮะ
คือ วันนี้ครับเราจะมาล่าท้าผีกันนะครับในบ้านที่มีประวัติข้อมูลที่มีวิญญาณร้ายปัญหาคือว่าวิญญาณเนี่ยจะเป็นชนิดไหนเราไม่มีทางทราบได้ครับเราต้องหาคำตอบด้วยกันนะครับเราก็เลยต้องมีผู้กล้านะครับมาในวันนี้ที่เขาจะ
ครับผม
อ่ะ
มา
ต้องมีฟุกอะ
ลุยล่าท้าผีไปกับเรานะครับเป็นผู้ที่
อือฮึอือฮึ อาจจะเป็นฟุกเลยเป็นแซมเพราะว่า
หาคำตอบให้เรานะครับผม
มี มีประสบการณ์
อืมครับ
ครับผม ขอเรียนเชิญนะครับผม
ผม
คุณ เออคุณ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 ชื่อคุณคุณชื่อคุณอะไรนะคุณชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัดคัดคัดก่อนคัดก่อน ดิดิชุนดิชุนชื่อ
ดิฉัน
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 ดิฉันดิฉัน
ดิชุน
อ่าเป็นชื่อ ชื่อน้อง ยัง
อ่า
ยัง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 มันมันมีอะไรที่มันอีกอีกอย่างหนึ่งของมันแก้วอะ
เกม เกมผีตี้นี้เล่นจะเป็นเกมตลก
ฮะอะไรอะมันมันมีมันอะไรอีกวะที่มันไม่ใช่มันแก้วอะ
อ่า
เอ่อมันสำปะหลัง
มันม่วง
อ่ะ
มันหวาน
มัน มันมันมันหวานมอเตอร์โชว์ค่ะ
มันเทศ
มันยกลองฟักทองแตงไทยเนี่ย
มัน หนุ่มตาบอมนทำไมเป็นคนหลายใจ
สาวสาวหน้ามน เอ อใช่ไหม
เดี๋ยวคัดคัดคัดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมก่อนเตรียมก่อน
อ่ะ อ่า
อ่า
โอเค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 
โอเคโอเค
โอเค
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับพวกเรานะครับ รายการล่าฮะ
ทำไมไม่พูดเหมือนในอันนี้เลยอ่ะ
ไหนๆเนี่ย
ลุงต้องพูดเหมือนในรายการนี่รายการดังๆอ่ะรายการดังๆที่เขาพูดกันอ่ะ
เออ เราแบบรายการนะ รายการดังอ่ะ
เออรายการดังๆอ่ะอ่ะ
เออ
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เรามากันที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ณ หมู่บ้านต่อกิเลน มีเรื่องเล่าว่ามีวิญญาณร้าย สิงสู่หลบอยู่ในมุมมืด เราต้องมาหาคำตอบกันว่าในบ้านหลังนี้นั้นสีมีผีจักโต แล้วโตนั่นเป็นผีอีหยัง
พิธีกรภาคไหนวะ
ผมก็เป็น อ่ะ เฮ้ย
อ่ะต่อต่อครับ
ผมอ่าอ่า
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
คุณอยู่กับผมนะครับผมกิตสีน้ำนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผมแล้วก็พิธีกรร่วมครับใครครับเนี่ย
ผมจานแดงครับ
อ้าวสวัสดีท่านผู้เจริญ
แล้วก็ผู้ที่มีสัมผัสพิเศษนะครับเป็นหนึ่งท่านที่อยู่กับเรามาตลอดในทุกช่วง แล้วก็ขอเรียนเชิญครับผู้มีจิตสัมผัสครับ
สวัสดีครับผมผมบริวจิตหงุดเงี้ยวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็แน่นอนครับว่าการล่าท้าผีนั้นต้องมีผู้กล้านะครับผมผู้กล้าของเรานะครับเป็นหญิงสาวนะครับ คือเธอเนี่ยถ้าเบื้องหน้าของเราเนี่ยเขาเป็นสาวสวยนะครับเซ็กซี่นะครับผม
อ้าว เหลือกูไอ้
อ่า
กูเหรอเอากูเหรอ
ใช่ ผู้กล้ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมแขกรับเชิญในวันนี้ที่มาล่าท้าผีกับเรา
อ่ะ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 เป็นสาวสวย
นะครับ คือสาวสวยนะครับ
เอาสาวสวยอ่ะค่ะค่ะ
ทรงโต
ค่ะตรงโต๊ะโอ้ตรงโต๊ะค่ะ
อ่
อืม
ค่ะค่ะ
า
อืม
ตบมือต้อนรับนะครับผมน้อง มันหวา
เย
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ปอแปะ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดประตูล่อเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขกแขกรับเชิญแขกรับเชิญแขกรับเชิญใจเย็น
อ๋ออ๋อ อ๋อขอโทษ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 
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยนี่ครับตัวเป็นชีวิตจริงแล้วล่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ ได้มีชื่อว่าน้องอะไรนะ
มันมันหวานค่ะมันหวานค่ะ
มันหวานพิตตี้มอเตอร์โชว์
ค่ะ โอ้พี่ทีมแล้วโชว์ด้วย ไอ้เหี้ยไม่เตรียมกูเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าภารกิจล่าท้าหมีใน
ละ
ผี
วันนี้
ผี
ผีค่ะ
ในค่ำคืน
อ๋อ
โอ้ย
นี้เธอนั้นจะกลัวผีหรือกลัว
กลัวค่ะกลัว
<laughs> อะไรก็
กลัวสิ
ต่อไปจังเลยเดี๋ยวเพิ่งเนี่ย
เอาค่ะค่ะขอโทษค่ะ
คุณต้องกล้าดิผู้กล้าดิผู้กล้าคุณคือผู้กล้านะ
ค่ะค่ะ เราจะไปกันทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าตามสถานการณ์นะครับเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการดูจอซึ่งผมนั้นเป็นสายตาดีที่สุดแล้วในทีม
อ่ะ อ๋อไอ้สัส
นะครับ
แม่งเสนอตัว
กูเกลียดพี่ก่อนจริงๆแม่งได้แบ่งหน้าที่เองได้ด้วย
อ่า
มันไปสมัครตอนไหนอ่า
ส่วนผม ส่วนผมก็ต้องเข้าทรงนั่งสมาธิอยู่ในรถนะครับผมเอ่อเพื่อสื่อจิต
ค่ะ
กับผีนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
อ่าอาจารย์แดงไปกับดิชุนไหมคะ
ส่วนตัวอาจารย์แดงนั้นจะรับหน้าที่ภาคภาคสนามเอง
<laughs>
อาจารย์ไม่ลงไป
นั้นแล้วก็อ่าน้องมันหวานก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมตัวทำอะไรก็ทำแล้วค่อยบอกว่าพี่เอาเมื่อไหร่บอกนะพี่จะนั่งรอตรงนี้
ครับผมนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นไลไฟนะครับผม
โอเคเลยครับ
ไฟฉาย
เออไฟฉายนะครับผม
อีสัตว์
ไหลสาย ไอ้เกมนี่เกมผีจริงปะเนี่ย
โอเคค่ะ เอ่อ ภารกิจของดิชุนคืออะไรคะคุณกิตติน้ำคะ
ภารกิจของคุณในวันนี้คือ
มึงพูดธรรมดาไม่ได้เหรอวะค่ะขอโทษค่ะโลเพค่ะขอโทษค่ะ
การใช้เครื่องมือในการตรวจจับวิญญาณ
ค่ะ
แล้วระบุของชนิดของมันว่ามันเป็นผีโตใดกันแน่
ใช่แล้ว ถูกต้อง
อันนี้ วิทยุ
อืม
วิทยุค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
อันนี้กล้อง
เดี๋ยว
เอ่อ
กล้องกล้องห้วยไร่
เดี๋ยวกูหยิบเอง
อ่ะกล้องห้วยไร่
เดี๋ยวกูหยิบเอง ดิชุน
ว่าแต่
โอ้ยโอ้ยตกใจ
เอ้ย
จาน จานแดงครับ
<laughs>
ออบเจก
อ่ะ
ออบเจกย่อยเขาเดี๋ยวจังใดนี่
Object บอก
เออเอาเลยอ่ะ
Object เขาบอกว่าข้อแรกก็คือให้หา
อ่ะฮะ
type ของผีว่าเป็นผีประเภทไหน
อ่า
อ่าแล้วก็สำรวจห้องเหรอใช่ปะ Research a room
อ่า
ก็คือเหมือนสำรวจให้ครบทุกห้องแล้วก็ข้อที่สามก็เหมือนแบบให้เอาเครื่องมือ อี เอ็ม เอฟ ไปด้วย
อ่า
อ่ะฮะ
อ่าส่วนข้อที่สี่ก็คือเหมือนแบบช่วยกันแบ่งประเภทผีอ่ะก็คือช่วยกันตอบ
อ่าช่วยกันวิเคราะห์ว่าเป็นผีตัวไหน
ช่วยกันวิเคราะห์ว่าเป็นผีประเภทไหน
อ่ะ
อ่าอ่า
โอเคหลักๆก็คือ <coughs> เอาว่าเป็นผีอะไรใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็
อ่า
ใช่
ใน
quest เยอะนะคะต้องไปด้วยกัน
อืมคนเดียวก็พอแล้วก็เขาบอกว่าผีบ้านนี้ชื่อลินดาอ่าลินดาวิลสันอ่ะเห็นปะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เออผีบ้านนี้ชื่อผีลินดา
ลินดา
ครับผม
โอเคงั้นดิชุนขอตัวก่อนเลยนะคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับถ้าน้องมันหวานไม่ไหวรีบวิทยุมาเรียกทีมงานได้นะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวทีม
อืม
ค่ะ
งานจะ
อย่าอย่าอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
อ่าอย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
เอออย่าวิ่งนะ
เออเดี๋ยวคุณกิตสีน้ำจะส่งทีมงานไปรับนะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า ได้ได้ได้
เอาเอาอุปกรณ์ไปครบยัง
จะมาสามอย่างแล้วค่ะ
และเอาไรฝายไปยังฮะ
ยังยังยังไม่ต้องใช้ค่ะเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งไว้ก่อนค่ะ
โอ้ไฟฉายเอา เอาเอาครับครับผม
โอเคครับ
เห็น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 กล้องใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะดูจอให้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยยัง
ว่าแต่เอากุญแจยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวห้าประตูว่าตัว
แล้วแล้วจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
กุ
โอ
กุญแจ้
ยกุญแจอยู่ทั้งหน้าแล้วก็พ่อเหยียบเดี๋ยวนี่นี่ครับน้องน้อง
อ่าสิแล้วสิยิบให้อ่าโอ้ยเนาะ
อ่าค่ะค่ะค่ะเปิดเปิดเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
อ่ะดึกดึกไปดึกดึกไปดึกไปดึกไป
โอ้ย มามามา
ค่ะค่ะ
เอา
มาเดี๋ยวสิเปิดให้โอ้ยเนาะ
อ่าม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 าเปิดไทยอ่ะถ่ายจะเข้าถ่ายจะเข้า
เอา ไปส่งไปส่งน้องหน่อยไปส่งน้องหน่อย
อ่าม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 า
มามามา
น่า
อ่า
น่ากลัวกว่าผีก็พวกพี่นี่แหละค่ะ
มามา
อ่าโอเค
มาเปิดเปิดได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้ครับ
ค่ะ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 
เอา
ไขไขมับไฟอ่
อ่
โอเค
า
า
ค่ะ
อ่าลาก่อนครับ
อ่าอ่าอ่าเอา
เจอกันนะไปผมมาดูกล้องก่อน
โชคดีนะดูกล้องดูกล้อง
โอ้คนมืดเลย
ดูกล้องดูกล้อง
คนมืดเลย
ไฟฉายทำไมไม่พกไปล่ะ
ไม่ได้พกมา ไม่มอง
อ่า
อ่าโอโอ โอ ซี นะ โอ ซี ไฟฉายกดตัวที
ค่ะค่ะค่ะ โทษทีค่ะ
เดี๋ยว
เอ่อ อันคุณริวครับคุณริวกับคุณอ่าจา
ครับ
อ๋อ
แดงครับครับเฮียครับครับเฮียครับ
ครับผม
เราต้องใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวดิชุนจะหมุนกล้องแล้วดิชุนจะเอากล้องไว้ตรงนี้นะคะ
แล้วทำไมเราไม่เอาของไปด้วย
เอาวางไว้ตรงนี้นะคะเห็นเห็นเห็น
อย่างแหลกเลยเด้
ยังยังยังไม่เห็นอะไรในกล้องเลยครับ
เห็นเห็นไหมคะ
ยังไม่เห็นเลยครับยังครับ
ยังไม่เห็นเหรอคะ
ยังยังครับยังยังยัง
สักครู่นะคะ อ๋อพี่อ๋ออ๋อดิดิชุนว่าไฟมันปิดเองค่ะ อันนี้เห็นในกล้องหรือยังคะ
ยังครับยังไม่เห็น
เออเออ
ยังยังยัง
เลยนะครับ
เห็นหรือยังคะ
ยังยังครับ
ยังยังครับยังยังยัง
เห็น ยังไม่ยัง มึงยังไม่เห็นกันอีกเหรอคะ
ยังครับไม่มีอะไรเลยครับ
กล้อง กล้องมันอินฟราเรดอ่ะ มัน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 ก็สว่างนะ
ไม่เห็น
ใช่มันมันสว่างนะในกล้องมันเป็นอินฟราเรดครับ
แมนครับใจเย็นครับใจเย็นครับตั้งสติครับตั้งสติครับ
เออ ใจใจเย็นนะ
ค่ะค่ะ
แล้วน้ำ
ครับใจเย็น
อ่า
หวานครับ
นะครับ
น้ำหวานตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับน้ำหวาน
อ่า
วันมันหวานค่ะมันหวานค่ะอย่า
กรุณา เออเออ
มัน
พูดน้ำ
เออมันหวาน
มันหวาน
หวานเดี๋ยวหัว
มันหวานมันหวาน
มันหวาน
แตกค่ะ
อยู่มองไหนล่ะคะ
อยู่อยู่ห้องครัวค่ะดิชุนได้กลิ่นแปลกๆค่ะ
ตั้งตั้งสตอตั้งสตอดีๆนะฮะ
อ๋อ
สติค่ะ
สติสติเบิ้งครับอาชีพอาชีพมีอันเดอร์บักเผาเน่าครับระวังดีๆ
เออสติสติ
บอกเผาเน่า
ค่ะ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  อ่ะ อ่ะ โอ้ยดิชุนเห็นไฟค่ะ
จุดเช็คไปเช็คได้ครับเช็คครับแสงแสงอะไรครับ
ค่ะค่ะค่ะอุ้ย ไอ้เหี้ย นี่ มันมันช่วยด้วยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ไหนครับตรงไหนครับอยู่ไหนครับตรงไหนครับ
ดิชุนเห็นไฟค่ะ
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน
ใจเย็นครับใจเย็นตั้งสติครับตั้งสติครับ
ผมอยู่ตรงห้องนั่งเล่นค่ะห้องนั่งเล่นค่ะแสงไฟ
ตั้งสติครับตั้งสติ
แสงไฟค่ะ
ตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสติพัดลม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 หรือเปล่า
แสง
พัดพัดเออ
ตั้งไฟผมผมไฟในบ้านผมไฟในบ้าน
ไฟ
ใช่ผมเห็นไฟในบ้าน
ก็เปิดปิดเปิดปิดอยู่เลยครับ
มันไฟมันไฟมันเปิดปิดค่ะไฟมัน
ครับผมใจเย็นครับใจเย็นน้ำมันหวานใจเย็นใจเย็นครับ
มัน มันมันเปิดปิดได้ค่ะ มันเปิดปิดค่ะ
ไหวไหวตั้งสติสติครับ
ไวไวไวค่ะ
สติครับสติสติ
ตั้งสติ
ไวไวค่ะ
ครับสติ
อ่ะเดี๋ยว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 ตั้งสตินะลุกพี่ก็ถามเอ่อรู้สึกเป็นไงครับมีอาการเย็นอาการหนาวขึ้นไหมฮะมีไหม
ค่ะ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  โอเคเดี๋ยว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  ค่ะ โอ้ ตอนตอนนี้ยังค่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวชุนพยายามจะเปิดห้องใต้ดินค่ะ
อ๋อครับระวังครับระวังฮะ
อุ้ยอุ้ยดิชุนเห็นไฟอีกแล้วค่ะ
ไปเหรอฮะตรงไหนฮะ
อยู่ตรงห้องนั่งเล่นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเชี่ย ไอ้
ไปเช็คไปเช็คเช็คเสียง
ไอ้เชี่ยส่องส่องดูมันมันวิ่งมาหามันวิ่งมาหามันวิ่งมาหามัน
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสติตั้งสติครับน้องน้องมันน้องมัน
ตอน
มันวิ่งมา
ตอนนี้
หวานครับ
ตอนนี้
มันวิ่งมาหา
ตอนนี้จันจันริวยังยังยังสัมผัสไม่ได้นะครับ
ไม่ไม่ได้ก็เฮียอะไรที่ฉันสัมผัสได้ค่ะ
แป๊บนึงครับอย่าสัมผัสในเครื่องไม่เจอเลยนะครับในเครื่องไม่เจอเลยนะครับ
ใน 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 ในกล้องยังไม่เห็นอะไรเลยคุณ
ดิฉัน ดิฉันสัมผัสได้ค่ะ เฮียเอ้ยวิ่งตัดไปแล้วอุ้ย
และแล้วน้องมันหวานก็ได้สัมผัสถึงพลังงานบางเฉียบ
ดิฉันเห็นเป็นตัวโอ้ยอ้าวโอ้โห พิธีกร
อ้าว อ้าวคุณอยู่บ้านหลังนี้เหรอ
โจ โอ้โห
ปัดโธ่
อ้าว
เอ้
กลัวตั้ง
โอ้เอ
ย
นาน
โอ้ยเหรอ
้ย
ดิฉันว่ารีบๆเตือนช่วยๆหาผีแล้วดิชุนว่ารีบๆไปกันเถอะค่ะ
มาไหนๆก็ไหนๆละ
อ่ะ
ถือคนละอย่างสองอย่างของเรา
<laughs> ติดไม้ติดมือไปอ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่าผมขอ
อ่ะอ่ะ
<laughs> กูไม่ทัน
อ่ะ
ดิชุนดิชุนเอาเครื่อง อี เอ็ม เอฟ มาค่ะ
ไม่ทันอะไรสักอย่างเลย
โอเคครับโอเคโอเคโอเคครับสวยถือครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสวยสวย
คุณริวคุณริวถือถือไฟฉายครับถือยังถือ
เดี๋ยวขอ ไหนไหนไหน
Where are
ไฟฉายไฟฉาย
ไฟฉายอยู่ไหน
you?
อินฟราเรดครับอินฟราเรดอีจับ ลายนิ้วมือ ครับ fingertip
Where are you?
อ๋อมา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 
ไปครับผมอ่าไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยหัวตกใจ
อ่ะ เฮ้ย ทีมงานทีมงาน อันนี้คือ fact ที่หนึ่งนะ ผี ผีไม่ตอบสนองกับวิทยุ
เฮ้ยคุณต้องเดินเช็คก่อน
แน่ใจหรือเปล่าคุณ
เช็คทุกห้องเช็คทุกห้อง
คุณต้องเปิดแล้วก็เรียกเขาลินดา
ใช่
where are you คุณต้องพูดอย่างนี้ดิผีเขา
เออลินดา
ใช่เหรอ
ชื่อลินดาเออ
ใช่เขาชื่อลินดา
ลินดา
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟต้องปิดไฟในห้องด้วย
ลินดา where are you?
ใช่ใช่ปิดไฟในห้องด้วย
ลินดา where are you? มัน nothing ว่ะ
ใครใครมี อี เอ็ม เอฟ บ้างอ่ะ
ผมมี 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 ดิชุนค่ะ ดิชุนมีค่ะ
งั้นคุณคุณต้องนำแล้วล่ะ เราเราต้องหาแหล่งแหล่งที่มาของพลังงานก่อนนะ
ดิชุนมี อี เอ็ม เอฟ ค่ะ
ใช่ต้องต้องต้องหาพลังงาน
อ่า
อี เอฟ เอ็ม ก่อน
อ่า อี เอฟเอ็ม
อ่ะ
ก่อนเรา
E เอฟ เอ็ม
อ่าแล้วเราค่อยคุยกับผี
เดี๋ยวจะจะคือจริงๆมัน
ถูกใจ
อี เอ็ม เอฟ ไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
มึงจะฟังเพลงกันเหรอ
เอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยว
คลื่นวิทยุ
ตอนนี้ผมผมกำลังมาที่ห้องไอ้โรงรถ
รอรอ
ห้องลงรถ
รอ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 จานด้วย
จานจานนะพี่จาน
โรงรถ โรงรถไม่มีโรงรถไม่มี
ตัวนะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อุ้ย
ก็เปิดไฟอ่ะอย่าอย่าเปิดไฟดิ
เอ้า ได้เหรอ
เปิดไฟ
อย่าเปิดไฟ
คุณคุณกุญแจกุญแจกุญแจ
อีเอ็มเอฟก็ก็หาเจอค่ะ
เออได้กุญแจได้กุญแจมา
เฮ้ยกุญแจไขไขรถได้ไหม <laughs> ลัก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 ลุกลักรถ
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่
ลักรถ
อ่ะโอ้เลเวลห้าแล้วค่ะ
เฮ้ย กี่ขีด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 
ตรงไหน
คิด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 
ตรงไหน
ห้าค่ะ
ตรงไหน
ห้าขีดได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปิดไฟ
พี่พี่ไป
ลินดา where are you?
พี่ไปพี่ไป ต่อไหม
บอกบอกไม่ไม่ใช่ผีกูเนี่ยแหละปิด
ต่อไหม
ลินดา where are you?
อ้าวเฮียเอ้ย
ลินดา
Nothing nothing nothing
ถามเลยนะแต่ห้าขีด
เนี่ยเนี่ยห้าห้าห้าตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ห้าขีดเหรอห้าขีด
ตรงนี้ค่ะขีดค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคตอนนี้เรามีข้อมูลเอ่อ
เห็นไหม
ไม่มี
ปิด
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ปิดปิดไฟให้หน่อยปิดไฟให้หน่อยปิดไฟหน่อย
ไม่เห็นอะไรเลยมืดมาก
เลเวลห้า
โอเคปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟจะส่องอินฟราเรดปิดไฟหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ปิดทั้งหมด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 ครับปิดทั้งหมดครับปิดครับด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 ับ
อ่ะปิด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 
อ้าวไอ้หลอดนี้อยู่ไหน
เฮ้ยผมว่าผีมันตอบสนองต่อไอ้ ตัวนี้มาผมตอบไปก่อนเลยแล้วกัน
เออไออะไรนะมันคืออะไรนะ
เออ อี เอ็ม เอฟ
อี เอ็ม เอฟ เลเวลห้า
อ่าเลเว
ข้อ
ใช่
เลเวล
หนึ่ง
ใช่ใช่
ลห้า
อีเอ็ม เอฟเลเวลห้าโอเค
ใช่
ใช่เมื่อตอนนี้เลเวลสามเมื่อกี้เลเวลห้า
โอ้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูนี่ให้นะที่
อ่าฮะ
อีเอ็มเอฟ เลเวลห้า
ที่รถนะขออาสาขออาสาตัวเองออกไปจากบ้านเพื่อไปดูที่รถนะครับว่า
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ใช่ได้ต้องอยู่
ว่าความกดดันของแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไรนะครับ
อยู่ อยู่ อยู่
ผมขออาสาตัวเองไปครับไม่ต้องห่วงครับทุกคน
ใต้ใต้ใต้นี้ปะ
คนมืดเลย
ดูดู
รอด้วยมันมืดไม่มีไฟฉาย
ดูดูนิ้วมือดิวนิ้วมือรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือแซม
โอ้โห
เฮ้ยแซมเซิร์ฟอะไรผมริว
ขึ้น
อ๋อ
จิต
ขึ้นเล
อ๋อ
บุญเกี้ยว
เวลสิบเลยทุกคนไอ้นี่ขึ้นสิบเลยเมื่อกี้เนี่ยตรงที่คุณอยู่กันน่ะ
อะไรคือสิบ
ตรงไหนตรงไหนช่วงไหน
เอ่อ
อะไรคือสิบอ่าคุณ
ตะกี้เนี่ย total activity อ่ะ
อ่าผมผมขึ้นมา ผมขึ้นมา
เดี๋ยว
สิบเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้เราสองตอนนี้เราสองแล้วตอนนี้เราสอง
รอด้วย
เลเวลสอง
จะได้เลเวลสองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียง
ตอนนี้ขึ้นสิบอ่ะ
มีเสียง
ยังไง
ห้อง
ไม่รู้
ห้องไหน
Total Activity Level สิบเหรอ
ฮัลโหล
เจ็บ
เอาเอาหนังสือมาให้มันเขียนสิเอาหนังสือวางไว้
ไหนทางทางไหนตรงไหนตรงตรงไหน
วางวางไว้บนโต๊ะกินข้าว
Where are you?
หายแล้วหายแล้วเลกี้เลเวลหนึ่งครับเลเวลหนึ่ง
วางไว้บนโต๊ะกินข้าวเลย
ไหนว่า หนังสือ
Where are you?
เออ
หนังสือหนังสือที่ใครอ่ะลุงปะไอ้ไอ้คุณคุณกิตปะ
ไม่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 อยู่กับผมไม่มีไม่มีไม่มีกับผม
หนังสืออยู่กับผมแล้ว
เอาวาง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 
แล้วเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
อ่าเปิดไฟเปิดไฟ
วางบนโต๊ะกินข้าวไว้วางบนโต๊ะกินข้าวเลย
โอเคบนโต๊ะกินข้าวนะ
อ่าอ่าอ่าเพราะเพราะ
เมื่อกี้เจอเจอแถวมุมแถวมุมนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้ดินี่นี่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จะอ้าว
นี่นี่นี่
อ่างั้นวางตรงนี้งั้น
อ
ตรงนี้
วางตรง่นี้
าอันคุณล่องอันเปิดลงไปห้องใต้ดินไปเช็คห้องข้างล่างดิ
ตรงนี้
ผมเช็คแล้วผมเช็คแล้ว
แล้วมันวางหนังสือไง
วางก่อน วางหนังสือก่อน
กดเอ๊ะกดกด
อ่าโอเคโอ
F F O C กด F
อ่า
เควางวาง
ไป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 
ปิดไฟปิดไฟปิด
ปิด
ปิดไฟไป
ไฟปิดไฟปิดไฟ
ไฟปิดไฟไปไปสำรวจที่อื่นที่อื่นที่อื่นห้องใต้ดินไหม
ไปไปไปโอ้
ข้างล่างไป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 
อ่ะไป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 
คุณคุณมีอี
อ๋อ
เอ็ม เอฟ อ่ะคุณถือติดมือไว้เลย
โอเค
เฮ้ยถือกล้องไปด้วยดิจะได้ดูด้วยเฮ้ยกล้อง กูไม่เห็นเลยเลยเนี่ยคือเจ้าของบ้านนี่เป็นรูปอยู่เนี่ย
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
กระดูก
เฮ้ยมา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 นั่ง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 ด้วยกันนะเออผมถ่าย
อ่ะ
อ่ะ
รูปให้อ่าอ่าหันหันมาหาหันหากล้องหน่อยโอเค
โอเค โอเค
อ้าว
อ่ะชูสองนิ้วนะ
อ่ะยิ้มอ่ะ
สามสองหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกู
อ่า
อ่าเปลืองไปแล้วฟิล์มหนึ่ง
เดี๋ยวว่าแต่แล้วคุณกิตสีน้ำนี่จะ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 เห็นกล้องได้ยังไงเนี่ย
เออคุณคุณกิตสีน้ำคุณ เฮ้ยเกี่ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูหนังสือนะว่ามันเขียนไหม
อย่าเล่นแบบนี้
ไหนอะไหนกระดูกไงนี่เหรอ
มันไม่เขียนอ่ะมันไม่เขียน
แล้วใครทิ้งไฟฉายนี่ลงไปอ่ะไอ้เก็บนิ้วเนี่ย
ใครใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเออ
อ๋อผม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 ทำ
อันนี้อันนี้กระดูกอะไรกระดูกแมว
ผมทำหลุด
หมา
กระดูกแมว
มือ
ไม่มีไอไม่มีไอมี
เออ
เอ เอ็ม เอฟ level ห้าเดี๋ยวผมผม
อี เอ็ม เอฟ level ห้าตอบ
ผมอ่านหนังสือแป๊บนึงนะ
แล้ว
นะอย่าลืมตอบนะอย่าลืมตอบนะ
วิวิทยุอะวิทยุอะ
วิทยุไม่ตอบ
วิทยุ
วิทยุไม่
มัน
ไม่ตอบ
ตอบ
วิญญาณมันมันขยะมันย้ายจุดได้นะ
เออ
คุณต้องเราเราเรา
เอาไปหาชั้นอื่นดีไหม
ใช่ใช่
อ่ะ ไปหาฉันรักเธอได้ไหม
เอออืม
มันมีที่อื่นอีกเหรอมันมีบ้านชั้นเดียวดิหลังนี้
ผมว่าไม่น่าจะใช่แฟนทอมถ้าเป็นประสบการณ์ผมนะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ใช่ใช่
ห้องนี้เช็คมายังพี่ห้องทางนี้เช็คหมดเลยใช่ปะ
แฟนทอมแดนเซอร์
ห้องนอนห้องน้ำเนี่ยผมเคยเจอในห้องน้ำนะ
ใช่เหรอ
ขี้หมายถึงขี้เคยเจออยู่ <laughs> ลอยอองตองเลย
เออว่าแต่ห้องนอนนี้มามาไอ้นี่กันเนี่ย
เออเราห้องนอนเนี่ยห้องเนี้ย
เนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยมาหน่อย
ปิดไฟ ปิดไฟเช็คเลยดิเราเปิดเปิด
ไหนอะใครใคร
ห้องเด็ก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 
อีอี
อี เอ็ม เอฟ เช็คเลยครับ
อ้าวเขาอยู่ห้องเอกเขาอยู่ห้องเด็กว่ะไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ
โอ้โหมาร
ห้องเด็กไม่มีอะไร
มารยาทดีซะด้วย
ปิดไฟดิ
อ่ะปิดไฟปิดประตู
อ่ะคุณคุณจะเปิดไฟดิคุณคุณหาคุณก็ปิดไฟหาดิ
ห้องเด็กไม่มีอะไร
หรือว่าเรามาเยอะเกินผีกลัววะ
เออบางทีผีมันตอบสนองผีบางประเภทอ่ะมันตอบสนองกับ
เออ
คนที่อยู่คน
เฮ้ยเสียงอะไร
ฮัลโหล
ถามดิ
Where are you
ลินดาเรียกชื่อเลยลินดา ลินดาลินดา
Linda where are you
ลินดา
Linda where are you
ผมว่า
ลินดาลินดาอ่ะ
ผมว่าผมไปดูในในรถดีกว่า
เอางี้ เอาเอาเอางี้
Linda where are you
คุณต้องถือกล้องไปด้วยเว้ยคุณจะได้รู้เดี๋ยวผมถือให้อ่ะผมผมเป็นเป็นคน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกล้องให้
เดี๋ยวต้องดูว่าค่าความเครียดของสมองเรามัน
เอ้ยเดี๋ยวผมดู
drop ไหม
อุ้ยเมื่อกี้ขึ้นอย่างสูงเลยเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
พี่ใช่ปะ
เนี่ยเนี่ย peak อยู่มันมีที่ peak อยู่
เออว่ะเต็มกราฟเลยว่ะ
drop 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 drop
เนี่ยตอนนี้ drop แล้ว
ไม่แต่ไอ้ตรงนี้มันมันมันเต็ม
อ่ะ
ต้อง
กราฟเลยอ่ะ
คุณเห็นในกล้องไหมกล้องมันจับภาพได้ใช่ไหมผมจะไม่เห็นคุณดูในกล้องผมดิคุณปรับไปอีกกล้องที่ผมถือดิผมจะเดินไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าดีเดี๋ยวผมดูอยู่ดูอยู่
อ่ะ
อ่ะ
เพราะว่าคุณรู้ว่ามันเห็น
เจอเจอไอ้นี่ไหมไปหารอยนิ้วมือให้ผมหน่อยดิ
รอยนิ้วมือไฟฉาย
ใช่ใช่
เออ
นั้นไฟฉายนั้นอยู่กับใคร
อยู่อยู่อยู่กับผมอยู่กับผมคุณมาเอาไหนคุณจะผมจะถือกล้อง
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้มันมันมันหวานมันบดไปโลดเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้ากล้องให้ไป
มาเอาไหนมาเนี่ย
ผมผมผมเดินมา
อ้าวกล้องหาย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมสลับผมสลับผมสลับอยู่
ผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอ่าน Banshee กับ Revenant ก่อน Banshee
อ้าวกล้องหายเอออ่ะเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
แบน Banshee
เฮ้ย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 
คุณคุณ คุณอยู่ไหนอะ
ทำไมตะกี้เฮ้ยห้องครัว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 ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
Banshee มัน attack ว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวตกใจ
ผมผมผมมาผมมา
ไปใช้นี่ไฟฉายนี่ไฟฉายนี่ไฟฉายนี่บนโต๊ะบนโต๊ะ
โอเคโอเคไป
เก็บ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 
เก็บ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 
เก็บดิเก็บดิเปิดทำไมล่ะเก็บมาบ่อยเก็บ
<laughs> โอเค
เก็บจะมาเก็บหน่อย
มัน attack ด้วยอ่ะมันบอกว่าถ้าเราถ้าเราเจอ
ดูกล้อง
มุมมุมสวยไหมพี่แซมมุมสวยไหมผมผมไม่รู้มุมยังไงมุมโอ
Banshee หรือ Revenant มันจะ attack
มุมสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เคไหม ต้องปิดไฟหาป่ะพวก
มันมันจะขึ้นตามประตู
อ่า
รอย
มีรอย
ได้อยู่
นิ้วมือ
นิ้วมือไหม
อ่า
ไม่มีรอยนิ้วมือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นเหมือนเห็นเงา
ห้องห้องนั่งเล่นเห็นเงาเงาใคร
ต้องเล่นอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินผ่าน
ผมมาผมมาเมื่อกี้ผมมา
เอาเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเคโอเค
อ่าผมถือนะผมถือผมไม่เห็นเลยนะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
โอเคโอเค
อ่า แต่พี่แซมบ้าพี่บอกผมนะมีใครเห็น
อ่าได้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 
เออ
ดู
รีบ
ได้ได้
ดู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 
รีบบอกนะ
พี่แซมบอกผมเดินไปทางไหนผมไม่เห็นเพื่อนป่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวห้องห้องใต้บันไดห้องใต้บันได
ดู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 
โอเคโอเคโอเค
ห้องใต้บันไดเออเดินลงไปเดินลงไปปิดไฟด้วยเด้อปิดไฟด้วยเด้อ
ปิดไฟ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 หารอยนิ้วมือ
ต้องต้องต้องปิดไฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันไม่ออก
โอ้โหเป็นไงแม่งตากล้องมืออาชีพ
คุณ จัดคุณต้องถือ อี เอ็ม เอฟ ค้างไว้อ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อ่าเอาเอาไฟฉายเอาไฟฉายให้อีกคนนึงก็ได้
อ่า เออ
อีกคนนึงก็ถือ อี เอ็ม เอฟ
ผมต้องถือกล้องอ่ะ
แต่ผมมองไม่เห็นเลยโอเค
ไม่คุณถือ อี เอ็ม เอฟ แล้วคุณกด T ดิเพื่อเปิดไฟฉายอ่ะ
โอเค
ไปใช้ที่อะไรอ่ะ
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้
ยังยังไม่เจออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโอ้ยเมื่อกี้พีคเมื่อกี้พีค
ตรงไหนพีค
อ่ะตรงไหนพี่
ข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าน่าจะอยู่ตรงห้องครัวห้องครัวห้องครัว
ห้องครัว
ไปห้องครัวดิ
อ่าฮะ
ดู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 เปอร์เซ็นต์ในหัวของแต่ละคนดิพี่
ผมพยายามเดินหาอยู่เนี่ย
ไม่ไม่สูงไม่สูงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันพีคตรงไหนวะสิบเลยเมื่อ ห้องใต้ดินเป้าวะเมื่อกี้เนี่ย
ต้องต้อง
นี่บัดนี้
จับตูดดูเรื่อยๆเลยอะ
เฮ้ยนี่นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหน
ทุกคนอยู่ตรงไหนหยุดก่อน
ตอนนี้
หยุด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 
เออจะได้ยืนยันตำแหน่ง
กำลังขึ้นกำลังขึ้น ตอนนี้อยู่ที่สี่สี่สี่
สี่
ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันห้องนี้เปล่าวะแถวห้องนี้อะ
ใช่ผมว่าห้องนี่แหละนี่แหละห้องครัว
ห้องนี่แหละ
เฮ้ย
นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นสิบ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 
ห้าห้า
สิบเลยสิบเลยสิบเลยโอเคตอนนี้ตอนนี้ได้สิบ
สิบสิบสิบเต็มเต็มเต็ม
ตอนนี้มีสิบแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ได้ห้าใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกข้อมูลที่เราต้องได้
มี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 อะไรบ้างนะ
โอ้ตอนนี้เต็มสิบเต็มสิบเต็มเต็มเต็ม
มันมันไม่มีลายนิ้วมือเลยอ่ะ
เต็มเลย
วิทยุวิทยุไม่ตอบไม่เทพจ่าลองพูดดิเล่นจ่าลองพูดวิทยุหน่อย
เออจ้าจ้า
โอ้เต็มสิบเลยเต็มสิบเลยตอนนี้เต็มสิบเลย
ลินดา where are you
เออคุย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 
เออคุยคุย
ลินดา where are you
ตอบไหม
มันไม่ตอบมันไม่ตอบผมผมว่าผมว่า
ไม่ตอบสนองไม่ตอบสนอง
คุณคุณ
ไม่ใช่
คุณต้องถามเรื่อยๆเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่นี่ต้องต้องต้องเดินมาที่ที่
ลินดา where are you
ที่ลุงอ่ะที่ลุงเนี่ยที่ลุงที่ลุงที่ลุงเออประมาณแถวๆนั้นอย่าอย่าลง ใต้ใต้
where are you ลินดา
เออเนี่ยแหละมันอยู่แถวๆเนี้ยเดินเดินมาอีกจ้าจ้าเดินมาอีกเออเนี่ยแหละแถวๆเนี้ย
ลินดา where are you
เดี๋ยวถ่ายดิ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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไม่มีอะไร
ลินดา where are you where are you
ตอนนี้ ลดแล้วลดแล้วลดแล้วน่าจะไม่อยู่แล้วตอนนี้น่าจะไม่อยู่แล้ว
โอเคเราได้สองข้อมูลใช่ไหม
อ่ะฮะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีสอง
สอง
ตรงใต้ดินบอกเขามา
ผมว่าห้องผมว่าห้องนี่นี่นี่ ชัดเลย ลินดา where are you
เออขึ้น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 เมื่อกี้ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นสิบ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  สิบ
where are you ลินดา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
สิบสิบใช่ใช่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเต็มจอเลยเต็มจอเลยเต็มจอ
ลินดา where are you
ออกมาออกมาออกมา
ลินดา ลินดา
ออกมาออกมาออกมา
ลินดาคุณ
ออกมา
คุณ
ออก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 มาออกมาออกมา
Where are you ลินดา
ออกมา ออกมาออกมา
Where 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 are you
ผีล็อกประตูผีล็อกประตู
ล็อกทำไม
ผีล็อก ประตู
Where are you
ผีล็อกประตู
Where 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 are you where
ไม่มีกุญแจเปิดให้ไม่ได้
เปิดให้กูเปิดให้กู
ไป
เปิดแล้ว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 
Where are you ลินดา
ออกมาออกมา
ว้ายไป
ออกมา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 ออก
ไปไปไป
โอเคโอเคโอเคสรุป
มา
โอ้
สรุปมามาสรุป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 
โอ้ โอ้
โอ้เมื่อกี้โผล่มาเป็นตัวเลยดูดู
เหลือแค่เอ้ยไม่เก้าแล้ว
ดูดิ นี่แหละนี่แหละตรงเนี้ยตรงที่มันพีคเห็นไหม
อ่านี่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 
เนี่ยเป็นตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปให้นะคือ
เออ
อ่า
E M E M F เนี่ยมันเลเวลห้า
อ่า
คราวนี้เนี่ยมันไอไอ
อ่า
spirit ไอ spirit box ไม่ตอบสนอง
เดี๋ยว
อ่า
อ่า
ทำไมมันยังพีคอยู่อ่ะมันตามมาปะเนี่ย
ไม่ไม่พีคไม่พีครถรถบรรทุก
ใช่
ไม่
ไม่มี
ไม่เจอรอยนิ้วมือ
อ่าไม่เจอเราด้วยมือ
อ่าไม่มีรอยนิ้วมือ
มันไม่เขียนหนังสือด้วย
อ่า
ไม่เขียนหนังสือ
ไอเย็นไม่มี
ไม่มีไม่มีไอเย็นด้วย
ไม่มีไอเย็นแต่มีไอ้
อ่า
ghost orb ก็คือดูในดูในกล้องได้
Ghost Orb อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้คราวนี้เรามาดูว่า
โอเค
Shade กับ Jinn แล้วก็ Phantom เนี่ยคืออะไร Phantom มันจะไม่ตีเรา มันจะไม่โผล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
aggressive ตอนนี้เหลือ Jinn กับเฉด
อ่า
แล้วเรามาดูว่า Jinn กับ Jinn กับเฉดเนี่ยตัวไหน
เอ้ย ข้อข้อแรกนี่อะไรนะเลเวลห้าใช่ไหม
อี เอ็ม เอฟ ห้า
อ่า
เอออันที่สองกด
อันที่สอง
อ่า เชดเนี่ยมันบอกว่า the ghost will not enter hunting mode ก็คือมันมันจะมันจะไม่ทำร้ายกับคนที่อยู่ฝูงมากๆแสดงว่าไม่ใช่เฉด
อ่า
เมื่อกี้เหลือเหลือใครนะ
อ่า
แล้วแล้ว
มันมันจะไม่ทำลายใช่ไหม
แล้วเรา
ใช่
อืม
ตอบเราตอบอะไรไปบ้างแล้วเมื่อ
มันจะไม่ทำร้าย
แต่ตะกี้เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะแค่ปรากฏ
กี้เนี่ย
อี เอ็มเอฟ
ตัว
กับ Ghost Orb
จินกับเฉดเฉด
สองอันใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่
โอเค
เหลือจินละ
เอา
จินมันบอกว่า
เอาผม error ป่ะ
จินมันบอกว่ามันบอกว่าจินเนี่ยมันจะมันจะรวดเร็วมาก
แต่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงกลับเข้ามาได้ปะวะ
อ่ะผมมั่นผมมั่นใจผมตอบจิน
จิน
ตอบ
ใช่ผมตอบจิน
อ่าผมตอบจิน
ตอบจินด้วยแล้วกลับมาด้วยนะว่าใช่ไม่ใช่รอที่ทำงานแล้วกัน
ผมตอบจิน
กลับไหมกลับเลยไหม
ตอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตอบด้วยจินใช่ไหม
ผมตอบจินใช่
จิน
อ่ะ
อ่ะปิดปิดปิดรถสิใช่ป่ะ
อ่ะปิดรถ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 
โอเค
โอเค ไป
เชี่ยเมื่อกี้
ไอเชี่ยเอ้ยดอกดอกสุดท้ายแม่งเอากู
โอ้โหยังเอาเลยผมดูในกล้องอะยัง
ใจไม่อยู่
หัวใจวายอ่ะเมื่อกี้
เอาเลย
อืม ใช่จินไหม
โหลดเกม
บอกด้วย
Welcome back
เออ
ใช่
Object
เฮ้ย
จินไหม
เอ้ยถูก
จิน ถูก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 
เฮ้ย
ถูกว่ะ
ถูกถูกจินจินจิน
ได้ ได้
เออ
ได้คนละกี่บาทน่ะ
ได้ทั้งหมดสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
อี พี ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
แยก แยกประเภทผีได้สิบ
สงสารลุงอ่ะ
เลเวลเล level up กันปะ
เฮ้ยนี่ไงผมเฮ้ยผมถ่ายรูปได้ตั้งสิบห้าบาทเลยนะเว้ย
stat เออ
จินจินจินชัดเลยจิน
จินจินเออโอเค
โอเค
ไหนวะ
โอเค
เฮ้ย
รูปถ่ายรูป
มาเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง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 
มาเรื่องว่ะเราตอบถูกว่ะ
ทำงานได้ดีทุกคนเล
เฮ้ยดูดูดูรูปดูรูป
ย โอ้โห
ไหนไหนดูรูป
เนี่ย
รูปถ่ายกับกระดูก
รูป
นี่เลยถ่ายกันกันดู
โอ้โห
กูถ่ายรูปผีได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้มันมันมันได้เพราะถ่ายถ่ายกับกระดูก
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออ
อ่าเขาบอกว่าถ้าเจอกระดูกให้ให้ให้ถ่าย
โอ้โห
ไม่ผมว่าถ้าถ่ายรูป
รูปด้วย
อือหือ
ผีให้ให้ติดนะ
เดี๋ยวว่างี้นะทุกคนเดี๋ยวว่างี้นะ
คนคนใจกล้าถือกล้องเลยไอ้พวกโหดๆอ่ะใจแข็งๆอ่ะถือเลย
เนี่ย คือ
ดึงลุงลุงลุงกลับเข้าใหม่
คือ คือ คือแม่งรูปที่ถ่ายมานะเว้ยผมก็ได้เห็นนะที่พวกคุณถ่ายโคตรดีไม่มีกูสักรูปเลยไอ้เหี้ย
อ่า อ่า <laughs> ก็คุณนั่งอยู่ที่รถอะ
เฮ้ย